คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องรอยรักหักเหลี่ยมตะวันและรอยฝันตะวันเดือดเนื่องจากละครเรื่องนี้ต้องยกกองมาถ่ายทำไกลถึงประเทศญี่ปุ่น ดังนั้นในเรื่องของอาหารการกินก็อาจจะมีความขัดสนบ้างไม่รู้ราฟู่ฟ้าเหมือนตอนอยู่เมืองไทย
จะพอรับประทานกันไหมคะ
เนื้อยาวซูชิป่ะ ไม่อ่ะไม่ใหญ่อ่ะ
วันนี้ เราอากาศหนาวมากทำให้เราหิวมากฮะวันนี้ก็เลยแบบมีอาหารเมนูอร่อยๆเต็มที่กันมากเลย
โอ๊ยตายตาย ดูจากปริมาณอาหารแล้ว อัตคัดขัดสนมากเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะในการเดินทางมาถ่ายทำครั้งนี้เป็นการมาเพียงไม่กี่วันแต่ละคนจึงต้องร่วมด้วยช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกัน
ถูกใช่ค่ะ
เดี๋ยวซ้อมนี่ไปก่อนกันเนาะ ทีนี้เดี๋ยวซ้อมนี่ไปก่อนกันเนาะ
เยอะเลยคะ เยอะโหล อะไรอ่ะทำอะไรกันชามือครีม
โดนหน้าไปแล้ว
นอกจากยาย่ากับณเดชน์ที่ช่วยดูแลกันและกันแล้วณเดชน์ก็ยังช่วยดูแลคนในกองอีกด้วย
ทำไมล่ะ
ถ่ายถ่ายน้องเลย คือร่มฮะ
รับเลยนะ
โอ้พ่อทูนหัวของเจ้ ช่างใจดีมีเมตตา เอ๊ะสนใจรับหญิงชราไปดูแลเป็นการส่วนตัวอีกสักคนไหมคะนะเด
ไม่รักไม่รักไม่รักได้ไง
ณเดชน์ต้องพักนะครับก้มแบบเมื่อกี้ไม่ได้นะครับ ไปที่เก็บตกครับวันนี้คุณกะละแมนะครับเจ้าบ่าวผู้โชคดีต้องเดาะลูกบอลนะครับก่อนรับตัวเจ้าสาวเก็บตกวันนี้ครับ